ท่านชายท่านไหนนะคะ ที่มีปัญหาน้องชายไม่แข็งตัวนะคะ สมรรถภาพทางเพศเสื่อม หรือว่าทำการบ้านไม่ได้นานนะคะ จนแฟนเนี่ยบ่นเช้าบ่นเย็น วันนี้ไอ้มีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำค่ะ เป็นอาหารเสริมสำหรับท่านชายนะคะ Zeus ค่ะ บอกเลยว่าดีมากๆนะคะเขามีสารสกัดธรรมชาตินะคะ ซึ่งนำเข้ามาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโสมกระชายดำแล้วก็ซิงค์นะคะ สามารถทำกิจกรรมทำการบ้านได้เรียกว่าทั้งคืนเลยนะคะ อันนี้นะคะที่ไอกล้าการันตีเพราะไอเนี่ยลองมาแล้วค่ะ ลองซื้อมาให้แฟนทานนะคะ โอ้ยแฟนเนี่ยจัดกันทั้งคืนเลยค่ะ จัดจนเหนื่อยเลยค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ น้องชายของแฟนเนี่ยทั้งแข็งนะคะ แล้วก็ยาวใหญ่มากกว่าเดิมอีกค่ะ แล้วก็อึดมากๆเลยนะคะ สมรรถภาพทางเพศเนี่ยที่เคยเสื่อมไปนะคะ กลับมาฟิตปังกว่าเดิมอีกค่ะ แนะนำเลยนะคะ 1 กล่องเนี่ยจะมี 2 เม็ดนะคะ แต่บอกเลยว่าแค่เม็ดเดียวก็เอาอยู่แล้วค่ะ อาหารเสริมดีๆแบบนี้ค่ะ Zeus ค่ะสำหรับราคานะคะ 1 กล่อง 290 บาท แต่ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่ด้วย ซื้อ 1 แถม 1 ในราคา 290 บาทค่ะ ราคาดีๆแบบนี้นะคะ ต้องรีบจัดค่ะ ทักมาหาไอได้เลยนะคะ